ดูแม่น้ำสอง นะโมมาพี่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวไปอีก น้องมิว นะโมมาพี่ ไปเดินไปข้างหน้าเร็วๆ
มันขับรถเมื่อใดถึงมันติด อ้าฮ่าฮ่าฮ่าจมหนามึง อ้อ อ้อมีผีอยู่ตรงนี้ด้วยอ่ะเวทหนึ่ง มึงอย่าเพิ่งตกน้ำ
มันสิตกน้ำเด้อ
กูไปก็แล้วบอกละโม ละโมอย่าเพิ่งตกน้ำเด้อ ละโมมึงระวังตกน้ำเด้อนั่น เออ หาเลย ไอ้กูเคยว่ายน้ำอยู่นี่พ่อ
คิดฮอดความเก่าตั้งแต่เป็นบ่าวเป็นสาวขึ้นใหม่ คนเอิ้นน้องว่านางไอ
โอ๊ย ล้มตีนไอ้กูแม่
อ้ายก็ได้ฉายาผาแดง
ลำบากคน ล้มตีนไอ้กูแม่ล้มตีน ล้มตีนไอ้กูแม่ เมื่อใจลงเข่าแต่เหยียบล้มตีนมาได้ สมมุติว่าตกไปนั่น แล้วแต่ นี่คือเรียลำของไอ้กูนะนั่นฟ้าฟ้า หยุด กูจะจกน้ำ แถวแต่ นั่นเรียกไอ้กู หยุด ว่ายน้ำไง เว้ยบ่ไหว บ่ไหว มาพัด ไหว บักห้านี่แม่
ซุมนี่มักใช้ความรุนแรงเนาะ บ่พามาหากันอีกเดะ
มึงระวังหมดอยู่แถวนี้ด้วย มีผีอยู่ต้นไม้นี้50 ชั่วโมง 50 ชั่วโมง ไป ไป
มาผู้ใดผู้ใดตกก่อน ผู้นั้นแพ้มาเด้อ
สมมติว่าอันนี้เป็นน้ำเย็น อันนี้เป็นน้ำอุ่น หยุด
เขาต้องกวนกัน
บ่เอา
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวกูไปเริ่มจากคุณ
บ่กูบ่กวนกัน
กวน มาเอาเลย
บ่กวน
มึงเอามาที่แทนกูเลย มึงเอามาที่แทนกูเลย
บ่กวนกันบ่ได้บ่
เรียบร้อยมึงตาย
บ่กวนกันบ่ได้บ่เป็นหยังมาก็บ่คือต้องกวนพ่อ
เอามันจะต้องเป็น
เฮ้ยมึงเหยียบห้างดมึงเหยียบห้างด มึงมา มึงอ่ะเป็นหยังคือต้องกวนกันพร้อม แล้วก่อน
ไป มันมาสิมีอุปสรรคไป
หมด
เดี๋ยวกูไปก่อนเขาต้องโดดทุกเวลา
ขนาดนั้นกูย่านหมดกูบ่เอา
ไป
เฮ้ยแล้วมึงก็เอาหมดมาใส่กูแล้ว
ไป
ไปเลยบ่ หมดไม่ไหล เป็นไรหมดก่อน มึงอะเหยียบห้างหมดแม่ง รีบลงมาก่อนจะใช้ มา ตากูบ้าง ตากูบ้างตากูบ้าง
นี่จัง เอ้ยมีวันนี้ไปยังอ่ะ
ไปผีอย่าไปแกะ ว้าย
ตกน้ำเด้อ
พูดพ่อมึงจะพูด มาเพื่อนมาพวกกันชนะ เอ้ย มา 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 มาพอกันมา
หนึ่งสองสาม ผู้ใดรถมาเกินมาเกินไป
โอ้ย มันสิตกน้ำเว้ย มาเริ่มจากนี้
หนึ่งสองไป